สวัสดีค่ะ Make Race Shop ค่ะ วันนี้ติดตั้ง หลอดมินิเลน LED นะคะใน Isuzu Dmax คันนี้ค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งหลอดไฟแล้ว ทางร้าน ได้ค่ะทำการตั้งไฟให้ตามมาตรฐานของกรมขนส่งนะคะ ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางแน่นอนค่ะ สนใจติดตั้งได้ที่ Make Race Shop ทั้งสองสาขา สาขาบางนาและแครายค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0830441117 หรือ add ไลน์มาคุยได้ค่ะ @Y247 ค่ะ ตอนนี้ทำการตั้งไฟนะคะสำหรับรถ Dmax เปลี่ยนจากหลอดฮาโลเจนเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นหลอดมินิ เลน LED รุ่นนี้ค่ะ สว่าง ยิงไกล ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง ขอบคุณค่ะ